สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันที่อากาศสดใสนะครับ วันนี้พี่ลักกี้ กับน้องๆ ก็ออกมาเล่นหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับ ใช่ไหมลูก ออกมาทุกเช้าเลยครับ จริงๆอ่ะ แต่ว่ามามีก็ถ่ายคลิปอย่างอื่นไปบ้างเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวทุกคนเบื่อ ดูสิ น้องน้อยอยู่ไกลๆ ไปละ พี่บ๊อก เฝ้าอยู่นะคะ ดูสิ อยู่หลัง ราวตากผ้าของมามีนะใช่ไหมครับพี่ลักกี้ ได้ยินเสียงอะไรนะ บิสกิต บิสกิตมาลูกมา มาลูกมา ส่วนคนนี้แหละค่ะ สาวน้อยของบ้านนะ เห็นแต่ตูด เดี๋ยวไปหาพี่มิกกี้ก่อน พี่มิกกี้ว่าไงครับ สวัสดีทุกคนสิครับ มามียังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาให้อะไรอยู่ตานะลูก ทั้งล้างหูด้วยเนาะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เพราะว่ามามีธุระเยอะมากเลย ดูสาวน้อยของบ้าน ได้ยินเสียงนกเฝ้านก ใช่ไหมครับลูก วันนี้มามีก็เลยขอถ่าย คลิปเด็กๆออกมาเล่นหลังบ้านให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมนะคะ ฟังเสียงนกใหญ่เลย ใช่ไหมลูก มิกกี้ มิกกี้เสียงอะไรครับ โอ้ โอ้ยไม่ขี้ตาเนอะลูกเนาะ มามียังไม่ได้แคะให้เลย ก็อากาศดีค่ะ สดใสทุกวันช่วงนี้ ตอนกลางวันก็จะเป็นร้อนๆหน่อยเนาะ ก็เลยพาเด็กๆออกมาเล่น เดี๋ยวสักพักมามีก็จะพาเด็กๆเข้าบ้านแล้วนะคะ ใช่ไหมลูก เพราะว่ามามีต้องไปธุระต่ออีก ช่วงนี้ยุ่งมากเลย ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเด็กๆเลย ทั้งขี้หูขี้ตาใช่ไหมลูก ดูพี่ลักกี้ พี่ลักกี้ก็จ้องใหญ่เลยค่ะ มาแล้วน้องน้อย สาวน้อยของบ้าน ลักกี้ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนเดิมค่ะทุกคน เนาะ แค่มาถ่ายบรรยากาศ เช้าๆอากาศดีๆ ของเด็กๆให้ทุกคนได้ดูได้รับชมเหมือนเดิมค่ะ เสียงอ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าพูดดังเดี๋ยวเด็กๆวิ่งกระจายกันอีกใช่ไหมคะลูก อู้ มาแล้ว มาแล้ว เด็กน้อยอีกตัวหนึ่งตัวตึงของบ้าน ตอนแรกเป็นพี่มิกกี้ เอาไปเอามาเป็นเด็กคนนี้ เอาไปเอามาเป็นน้องบิสกิต ใช่ไหมครับลูก บิสกิตตัวตึงของบ้านแล้วนะครับ ทุกวันเนี้ย ดื้อมากเลย ดอกชมพู่ร่วง ชมพู่เป็นมีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าร่วงหมด ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า พี่บ๊อกกับพี่แซนดี้ สงสัยมีสุนัขผ่านหน้าบ้านนะคะ เขาผ่านไม่ได้เลย ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก โอ้ เสียงดังเลย ก็ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ แค่มาถ่ายให้ทุกคนดู เดี๋ยวทุกคนคิดถึง ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเนาะลูกเนาะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ ช่วยรับชมแล้วก็ช่วยติดตามคลิปพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันที่คลิปหน้าใช่ไหมลูก เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างบรรยากาศเด็กๆ ดูนกก่อนค่ะ ดูสองพี่น้องอยู่มุมโน้น อยู่มุมโน้น ลูกสาว ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ